บทที่ 47 สาโรจน์และพงษ์มารับคุณพิชัยที่โรงพยาบาล สาโรจน์ชำระเงินด้วยบัตรเครดิต รวมแล้วเป็นเงินหลายแสน พงษ์เก็บของในห้อง คุณพิชัยบอกว่าไปเยี่ยมอารตีก่อนนะ ท่านค่อนข้างเกรงใจสาโรจน์ทุกวันนี้พึ่งพาอาศัยลูกเขยคนเดียว เป็นธุระให้ทุกอย่าง ทั้งที่เกิดเรื่องมากมาย ลูกเขยก็ยังปฏิบัติตนเสมอต้นเสมอปลาย ครับ สาโรจน์ประคองคุณพิชัยไปหาอารตีที่ห้องพักอีกห้องหนึ่ง คนเจ็บกำลังส่องกระจกดูใบหน้าตัวเอง ใบหน้าแสนอัปรักษ์ราวกับปีศาจ รอยแผลตรงบริเวณแก้ม นูน เข้ม เห็นชัด ดวงตาแห้งแล้ง เก็บกด กลัดกลุ้ม จิตใจเร่าร้อนทุรนทุราย คุณพ่อ อารตีแทบไม่อยากพบหน้าผู้คน โดยเฉพาะสาโรจน์ สาโรจน์จะคิดอย่างไร สงสารหรือสมน้ำหน้า แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร หล่อนต้องยอมรับความจริง หล่อนผิด พ่อจะกลับบ้านแล้ว ท่านบอกกับลูกสาวเบาๆ ค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะ ค่ะ อยากได้อะไรไหม อยากให้ใบหน้ากลับมาเหมือนเดิมค่ะ อดทนสิลูก หมอผ่าตัดจะช่วยให้ลูกกลับมาเหมือนเดิม อารตีไม่มั่นใจเลยค่ะ ลูกเอาชีวิตรอดมาได้ก็ดีแล้วนะ ท่านไม่เข้าใจ ผ่านความตายมาได้ ลูกสาวหาได้สำนึกไม่ แรกๆก็ทำท่าจะสำนึก ละอายความผิด ละอายกับสังคม แต่นานวัน หล่อนกลายเป็นคนหน้าด้าน วิ่งไล่ล่าผู้ชาย ถึงขนาดหนีออกจากโรงพยาบาลไปหานายต่อศักดิ์ คุณพิชัยผิดหวังมากและปลงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อารตีต้องการแต่งงานกับคุณศักดิ์ อารตีต้องการให้หน้าตาเหมือนเดิม แลกกับสมบัติทั้งหมด อารตีก็ยอม คุณพิชัยโคลงศีรษะ วินาทีนี้ท่านสงสารสาโรจน์ต้องมารับฟังคำพูดจากปากภรรยาอยากแต่งงานกับชู้ ท่านเหลือบมองชายหนุ่ม สาโรจน์นิ่งสงบ หัวใจเขาด้านชา ท่านไม่รู้เท่ากับพงษ์ พงษ์รู้เพื่อนทำใจได้แล้ว กับอารตีจึงหมดเยื่อใยใดๆทั้งสิ้น เหลือเพียงความเวทนา อารตีต้องพบความผิดหวังแน่นอน คนอย่างนายต่อศักดิ์ถูกตัดหัวก็ไม่ยอมรับอารตีเป็นเมีย หล่อนเป็นเพียงของเล่นชิ้นหนึ่ง อนิจจา อารตีตาบอดเสียแล้ว ได้กลับบ้านสักที คุณพิชัยทรุดกายลงนั่งบนเก้าอี้โซฟา หันมามองรอบบริเวณบ้านด้วยแววตาปลงตก พึมพำ นึกว่าไม่ได้กลับมา ต้องตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บ รอดมาได้ยังไง เด็กรับใช้ยกน้ำมาเสิร์ฟท่าน สาโรจน์และพงษ์ ซึ่งเป็นแขก คนเราดวงไม่ถึงที่ตายก็ไม่ตายหรอกครับ พงษ์บอก ขอบใจมากพงษ์ อาเป็นคนไม่มีเพื่อนแท้ เห็นพงษ์ดีต่อสาโรจน์อาซาบซึ้งแทนเขา ผมไม่อยากโดดเดี่ยวครับ อย่างไอ้ศักดิ์มันมีเงินมีอิทธิพล แต่ไม่มีเพื่อน ถึงมีก็ล้วนแต่เป็นเพื่อนกิน ไอ้ศักดิ์มันกล้าทรยศเพื่อน อาเสียใจ เพราะลูกสาวอาเป็นต้นเหตุ คุณอาอย่าคิดมากสิครับ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวต้องกลับเข้าไปใหม่จะยุ่ง โรจน์ท่านเรียกลูกเขย ขอบใจที่ช่วยดูแลบ้าน ดูแลฉัน ดูแลอรตี สาโรจน์โบกมือ ผมทำทุกอย่างเพื่อคุณพ่อ ผมเคยอาศัยบ้านนี้ ผมระลึกถึงบุญคุณเสมอ แกยังไม่ได้ทำเพื่อฉันทุกอย่าง ท่านแย้ง ครับ งานที่บริษัทแกไม่ยอมไปช่วย ที่บริษัทขุมทรัพย์มหาศาลของท่าน สาโรจน์จำต้องหนีห่าง เพื่อปลอดภัยจากข้อครหานินทาว่า เขาเป็นลูกเขยที่ตกถังข้าวสาร ชายหนุ่มมีศักดิ์ศรี เขาแต่งงานกับอรตีเพราะรัก ไม่ใช่เงิน จะหย่ากับอรตีก็เพราะปัญหาและหมดรัก เขาจะไปโดยไม่กอบโกย ไม่หวังอะไร สังคมภายนอกมองเขาอย่างเป็นเหยื่อโอชะ มองว่าเขาจะต้องได้ไปมหาศาล ทั้งพ่อตาทั้งเมียอยู่โรงพยาบาล อะไรจะเหลือ ทุกอย่างอยู่ในกำมือเขา เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่ยอมไปบริหารงานบริษัท ทั้งที่ท่านร้องขอเสมอ วันจันทร์ผมจะเริ่มงานของผม ไอ้งานเสี่ยงๆเป็นบอดี้การ์ดนั่นเหรอ ท่านถาม ครับ แล้วบ้านนี้ล่ะ ผมขอโทษครับคุณพ่อ บริษัทเรียกตัวมาแล้ว ผมต้องไปทำ บางคืนอาจไม่ได้กลับบ้าน เพราะต้องคุ้มครองเจ้านาย แต่ไม่ทุกคืน เพราะจะมีเวรยามผลัดเปลี่ยน และมีวันหยุดพอสมควร ท่านกำมือแน่น แววตาสลด เธอเป็นคนแปลกมาก แทนที่จะช่วยฉันกลับไปรับงานที่เสี่ยงๆ ผมเคยเป็นตำรวจ แต่ฉันเชื่อว่าเธอต้องทำงานบริษัทได้ ผมไม่ถนัด เป็นข้อแก้ตัวเพื่อจะปฏิเสธ ผมอยากทำงานที่ผมรัก แม้ฉันจะร้องขอเหรอ ฉันอ่อนแอ ทำงานไม่ได้ อารตีก็หมกมุ่นอยู่กับไอ้ศักดิ์อยู่กับโฉมหน้า ไม่มีคนที่ฉันสามารถไว้ใจได้สักคน ไม่คิดไปช่วยฉันบ้างเหรอ ท่านขอความเห็นใจ สาโรจน์ใจแข็งกว่าที่ท่านคิด ผมทำสัญญากับบริษัทบอดี้การ์ด1 ปีแล้ว ตั้งปี ครับ เห็นแก่ฉันเถอะโรจน์ไปทำงานช่วยฉัน ผมเป็นลูกผู้ชาย ทำสัญญากับบริษัท1 ปีแล้ว ผมต้องทำ พงเป็นคนกลางแสนจะอึดอัด ตำหนิสาโรจน์ในใจ ไอ้โรจน์เอ๋ย แกกลัวคนนินทาว่าจะกอบโกยสมบัติของท่าน ของเมีย แกแคร์เสียงนินทาจนลืมนึกถึงจิตใจคนแก่คนหนึ่ง ซึ่งต้องการมอบสิ่งที่ดีให้กับแกเป็นการตอบแทน ถึงแกไม่ใช่ลูกเขยท่านแล้ว ท่านก็ยังรักแก คุณพิชัยท้อแท้ สิ้นหวัง ฉันเป็นคนอาภัพเรื่องลูก เรื่องบริวาร ใครจะช่วยฉันได้ ท่านหันมาทางพง พง พงผงะ รีบโบกมือ ผมเป็นตำรวจ ถ้าเธอยอมช่วยงานฉัน โอ๊ย ผมไม่เอาไหนหรอกครับ ลองคิดดูก่อน อย่าเพิ่งปฏิเสธ ถ้าอยากช่วยคนแก่อย่างฉัน ฉันจะใจดี ฉันจะดีใจมาก ทิพรัตน์ก้าวขึ้นบ้าน นางสุนีมองเห็นรถแล่นออกไป บริเวณบ้านคับแคบ แค่มองผ่านประตูก็เห็น รถจะจอดแวะส่งลูกสาว ใครมาส่งลูก มารดาถาม เพื่อนๆค่ะ แม่เห็นจนได้ ทิพรัตน์ไม่กล้าเอ่ยชื่อต่อศักดิ์ เพราะชื่อนี้เป็นศัตรูของพี่ชาย และแม่เคยแอบเอ่ยปากตำหนิต่อศักดิ์กับหล่อนหลายครั้ง นางสุนีอาจจะผ่านเลยไปไม่ซักถามต่อ ถ้าไม่เห็นกิริยาผิดปกติของลูกสาว ลูกสาวเป็นคนซื่อ มองโลกในแง่ดี เพื่อนที่ไหน ที่กระทรวงค่ะ ชื่ออะไร ขับรถเบนซ์โก้หรูขนาดนั้นเชียว รถแม่ก็รู้สึกเคยเห็นนะ ชื่อ เพื่อนที่กระทรวงไม่มีใครขับรถเบนซ์สักคน เลยนึกชื่อไม่ออก รัฐบอกแม่ตามตรง ใครมาส่งลูกกันแน่ ลูกสาวกล่าวตอบเสียงเบาๆ สารภาพซะเลย ง่ายดี หล่อนโกหกไม่เป็น สร้างความอึดอัดให้แก่ตัวเองแท้ๆ พี่ศักดิ์ค่ะ สุนีตาโต เพื่อนทรยศของพี่ชายเรา พี่ศักดิ์บอกว่าเขาทำไปเพราะอารตียั่วเขา เรื่องแบบนี้มันตบมือข้างเดียวไม่ดังนะคะ นางสุนียกมือทาบอก ทำไมเชื่อคนง่ายๆ พี่ศักดิ์ยอมรับผิดนะคะ ผิดแน่นอน ผิดตรงที่ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ พี่โรจน์คงโกรธมาก ถ้ารู้ ว่าลูกไปนั่งรถของเพื่อนทรยศ หญิงสาวไม่ค่อยสบายใจนัก อย่าบอกพี่โรจน์สิคะ พวกเขามีเรื่องกันอยู่ ลูกอย่าไปข้องเกี่ยว ค่ะ ตอนแรกรัฐก็ไม่คิดจะให้พี่ศักดิ์มาส่ง แต่เขาก็พูดจาจนรัฐต้องยอม อย่าทำแบบนี้อีก นางสุนีห้าม เฮ้อ แต่คงบังเอิญเจอกันไม่บ่อยหรอก ภาพข่าวที่ปรากฏขึ้นบนจอโทรทัศน์ทำให้นิพนธ์กับต่อศักดิ์จ้องตาไม่กระพริบ รายงานคืบหน้าคดีเสี่ยกรถูกทำร้าย มือปืนกระหน่ำยิง และเสี่ยกรถูกหามเข้าโรงพยาบาลอาการสาหัส เป็นตายเท่ากัน หากจากวันนั้นถึงวันนี้ แพทย์ได้พยายามช่วยชีวิตเต็มที่ คนดัง คนร่ำรวย ญาติสามารถเรียกแพทย์เก่งๆ ระดมรักษา สุดท้ายอาการอยู่ในขั้นปลอดภัยแล้ว นิพนธ์จ้องจอโทรทัศน์แทบตาถลน ต่อศักดิ์กระสับกระส่าย ร้อนรน นั่งไม่ติดเก้าอี้ ร้องลั่น โธ่เว้ย ทำไมมันไม่ตายไปซะ นิพนธ์หันขวับมองน้องชาย ตวาด ต้องถามแก พี่พล ถามแกว่าทำยังไงให้พลาด ผมก็ แกไม่ต้องเสียงดัง ตำรวจนอกเครื่องแบบเฝ้าอยู่หน้าห้อง แกอยากถูกลากเข้าไปอยู่ในตารางเหรอ น้องชายหัวเสีย ผม หมู่นี้แกทำงานพลาดทุกครั้ง ไอ้ที่ไม่สั่งทำเองก็ยังพลาด โทษลูกน้องไม่เอาไหน แกต้องรับผิดชอบ ก็ผมให้ตามเก็บซ้ำพี่พลก็ไม่เชื่อ เสียงอ่อยๆ แกใช้สมองบ้างสิ นิพนธ์ตวาด ตำรวจก็ต้องเฝ้าเสี่ยกรตลอด 24 ชั่วโมง แถมยังลูกน้องมันอีกเป็นขโยง แกจะเอาชีวิตไปทิ้งได้ยังไง ผมจะวางแผนให้รอบคอบ ฉันไม่เชื่อหัวขี้เลื่อยอย่างแก ต่อศักดิ์กำมือแน่น เขาต้องการให้พี่ชายยอมรับในความสามารถ เขาต้องการเป็นคนเก่ง หากโชคไม่อำนวยเสียเลย ดวงไม่ดี ทำอะไรผิดพลาดและเป็นเรื่องไปซะหมดทั้งงานและส่วนตัว พี่พลให้โอกาสผมบ้าง แกอยู่เฉยๆก่อน ผมอยากไปเก็บเสี่ยกรที่โรงพยาบาล เพราะข่าวบอกว่าแพทย์แถลง อีกไม่นานคนเจ็บก็คงให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ ให้ปากคำได้ คำพูดอาจกระทบถึงนิพนธ์ ประมูลขายเครื่องบินมูลค่ามหาศาล สุดท้ายนิพนธ์ชนะ เสี่ยกรจะยอมหรือไม่เสี่ยกรก็จะไม่พูดถึงนิพนธ์เลย นั่นใช่จะเป็นเรื่องดีเลวร้ายพอกัน นักเลงเจ้าพ่อเขามีวิธีแก้ปัญหาเฉพาะตัวของเขาโดยไม่ยอมอยู่ภายใต้กฎหมาย นิพนธ์กับต่อศักดิ์ต้องระวังชีวิตแขวนบนเส้นด้าย ไม่มีคำสั่งแกจะทำอะไรไม่ได้ นิพนธ์เสียงแข็ง ชิงลงมือก่อนได้เปรียบนะครับ ถ้าไม่อยู่ในสายตาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงง่ายหรอก เราประมูลได้แล้วเสี่ยกรน่าจะยอมแพ้เป็นแกแกยอมไหม ถึงผมอยากตัดไฟแต่ต้นลม พี่ชายโบกมือ นอกจากไม่สำเร็จบางทีไฟอาจลามไปทั่ว แต่ผมไม่กลัวฉันมีวันนี้ได้เพราะสมองเพราะใจเย็นฉันไม่อยากถูกทำลาย จะให้ผมทำยังไงครับ รอดูอาการเสี่ยกรต่อไป อีก2 วันให้ปากคำแกไปสืบมา มีการพาดพิงถึงเราหรือเปล่า น้องชายถอนใจยาว ครับ ช่วงนี้แกต้องระวัง ผมเพิ่มคนคุ้มครองแล้วครับดีพยายามอยู่ใกล้ตำรวจไว้ด้วย ครับ ผู้กองอาจเป็นประโยชน์ต่อเราแน่นอนครับผู้กองจีบนลินเราก็ฉวยใช้ประโยชน์ซะเลย นิพนธ์ให้ร้อยตำรวจเอกจักริดมาพัวพันใกล้ตัวเพื่อแสดงอาชีพสุจริตให้เห็นเป็นการบังหน้าเพื่อผู้กองจะได้เป็นพยานในกรณีจำเป็นต้องรอบคอบจะเกิดความผิดพลาดอีกไม่ได้ เขามีศัตรู2 คนที่เด่นชัดทางการค้าคือเสี่ยกร ที่มักจะแย่งกันประมูลงานใหญ่เสมอทางด้านส่วนตัวคือหัวใจคือสาโรจน์ที่บังอาจสนิทสนมกับนิดาทั้งที่ทราบว่านิดาเป็นของเขา ไอ้โรจน์มันมีอะไรมาสู้เขา อดีตเป็นตำรวจเมียรวยแต่เมียมีชู้ทำงานก็ถูกสอบสวนว่าทำเกินกว่าเหตุจนต้องลาออกเพราะถูกกดดันชีวิตของมันมีแต่จะต่ำลงเรื่อยๆเขาไม่ปล่อยไว้หรอกทั้งเสี่ยกรและสาโรจน์ คนที่ขัดใจเขาต้องตาย จบบทที่ 47 โปรดติดตามตอนต่อไป